ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังอยู่กันต่อนะครับกับ แปด เอ็ม ทู จาก KOMATSU นะครับ พี ซี สามห้าศูนย์แปด เอ็ม สอง นะครับคันนี้ วาดลวดลายนะวันนี้เล่นงานขี้โคลนนะครับ กับบุ้งกีใหญ่ๆนะครับ หนึ่งจุดสี่ คิว เป็นขี้ตมนะครับขี้โคลนนะฮะ อุ้มกันมาวางอย่างนี้แหละครับ ติดใจในความกระหึ่มนะครับของคันนี้นะฮะ วันนี้อากาศดีนะครับอากาศดีมากๆเลย มีแดดกันนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็สภาพข้างล่างก็อย่างที่เห็นนะฮะกั้นไม่ไหวแล้วครับ ไม่รู้จะกั้นไปยังไงละ กั้นยังไงนะครับตอนเย็นมาฝนก็ลงมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็ขุดกันขึ้นมาเลยแล้วกัน มันก็เลยจะเป็นขี้ตมแบบนี้แหละนะครับ ขุดกันขึ้นมากองกองนะให้มันแห้งนะครับแล้วก็ ถึงเวลารถเยอะๆก็ขนกันไปทิ้งนะครับกันอีกรอบนึง เพราะว่าเอาจริงๆถ้ากั้นจริงๆมันก็ไม่ไหวนะเพราะว่ามันขุดลึกนะครับแล้วก็ ฝนก็ตกลงมากันทุกวันนะฮะตอนเลิกงานนะครับ ชมความฟาสนะครับคันนี้ถึงจะเป็นรุ่นใหญ่ก็จริงนะฮะ แต่เท่าที่ชมการทำงานนี่โอ้ เร็วมากเลย ผมว่าฟัดกันได้เลยนะกับเรทสองร้อยนะครับ ถ้าติดบุ้งกีสัก หนึ่งจุดแปด มานี่ผมว่าจำเลยคันนี้ ทั้งบูมนะครับทั้งอาร์มนะฮะยาวเลยนะ ยาวเป็นพิเศษเลยนะ พื้นที่ที่ผมเห็นอยู่นี่ก็เป็นกองเป็นภูเขาเหมือนกัน สูงอยู่เหมือนกันนะที่ผมขึ้นมาถ่ายนะครับ เอาเป็นการเก็บภาพบรรยากาศการทำงานมาฝากนะครับขอบคุณทางทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับขาคนขับนะฮะจัดหนักจัดเต็มกันเลยวันนี้ พี ซี สามห้าศูนย์แปด เอ็ม สอง ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะครับที่ผมว่าหาชมยากเหมือนกันนะ หาชมยากนะฮะรถไซส์ใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็จะมาลุยขี้โคลนกันแบบนี้ พละกำลังพละกำลังแรงม้ารวมไปถึงรอบเครื่องอะไรต่างๆผมว่าน่าจะเต็มสูบเหมือนกัน ดูแล้วทำงานไวมากเลยนะฮะ เอาในส่วนของ รถดัมก็มากันแล้วนะครับเป็น Isuzu นะฮะ น่าจะเป็นดั้งเดิมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอาดับซะงั้น โอ้นี่ฮะง้างรอละ รอๆเลยนะครับ หล่อจริงคันนี้ ห้าร้อยกว่าชั่วโมง ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับที่ได้มาถ่ายนะ น่าจะประมาณหกร้อยได้ไหม หกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ เอาเดี๋ยวรอรถดำกันหน่อยนะครับ ในระหว่างที่รอรถดำนะครับก็โกยรอแล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะฮะตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ผมมาถ่ายกับคันนี้นะครับผมว่า ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ป๋าคนขับนี่แกละเมียดละไมเหมือนกัน คือ น่าจะเป็นตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะที่ผมพูดนะฮะคือแกทำงานขาดนะ ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่การทำงานของแกคือมันเนียนนะฮะ มันขาดนะ สมมติว่าไปโกยมาเงี้ยแกก็โกยหมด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 ไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะที่ประสบการณ์ค่อนข้างที่จะ ผมว่าน่าจะมากเหมือนกันนะมากโขเหมือนกันแหละ ตั้งแต่วันแรกๆที่ผมมาถ่ายนะเห็นหลายๆช็อตละที่แก เคลียร์พื้นที่เคลียร์หน้างานต่างๆนะครับ เอาก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านนะฝีมือประสบการณ์ก็ แตกต่างกันออกไปตัวนี้ ดูรูปทรงนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะสาย ไฮดรอลิกนะที่ที่ไปเลี้ยง arm นะ ชักเข้าชักออกนะครับที่ไปควบคุม arm นะ ที่จะไป control บุ้งกีนะฮะ อ่าก็เป็นเป็นเลสเหมือนกัน ติดมานะฮะเป็นสีเงินๆนะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้แหละว่ามันเรียกว่าอะไรนะปกติจะเห็นแต่สายดำๆใช่ไหม อ๋อ รถดำน่าจะมีปัญหานะฮะ สตาร์ทไม่ติดละ ก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะโกยกันต่อไป คลิปนี้นี่ชมบุ้งกีกันเต็มๆเลยนะคุณผู้ชม ขอบคุณทางทีมงานนะครับขอบคุณป๋าคนขับนะขอบคุณ หน่วยงานเจ้าของเครื่องจักรด้วยนะครับ อัตลักษณ์จริงๆเสียงเครื่องนี่อร่อยมากเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาทุกคนกันไปก่อนนะเดี๋ยวพาขยับกันลงไปข้างล่างนะครับ น่าจะได้หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะสำหรับคันนี้นะครับ ลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ